หลังจากที่มีคลิปดราม่าของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่มีการ หน้าบูดหน้าบึ้งเนาะที่มีการเดินออกมาจากเวทีนะครับอุ้มได้เห็นดราม่าแล้วก็คนเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าไปเม้นต่อว่าน้องเยอะมากๆแต่อุ้มมองว่าส่วนตัวก็คือคนเรามันก็มีมีอาการหลุดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการหน้าบูดหน้าบึ้งเนี่ยบางทีเราลืมตัวนะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเหตุเกิดเพราะว่าน้องเนี่ยใส่ชุดที่แบบมันลุ่มล่ามจนเกินไปนะครับแล้วก็เดินยากนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีเราแบบอาจจะหกล้มได้หรืออะไรได้มันทำให้สีหน้าเราเราเนี่ยมันกังวลได้นะทุกคน ก็คนที่ดราม่าก็คือ ไม่ต้องดราม่าแล้วนะครับก็คือมันเป็นชีวิตปกติของคนเราแหละที่สามก็แบบเหมือนเราจะล้มมาทุกคนเราก็ต้องหน้าบูดถูกไหมมันจะยิ้มไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็สำหรับคนที่ดราม่าเนี่ยก็เบาๆนะครับ